ถ้ามีลูกสาว ถ้ามีแฟนตอบมันว่าหล่อกินไม่ได้ ถ้าแฟนมันเป็นคนมีเงินแล้วมันเป็นคนงกก็บอกว่าถ้ามีแฟนรวยแต่มันงกอย่ามีดีกว่า ให้หาแฟนที่มีความรับผิดชอบ เหมือนกันประเทศไทยต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีความรับผิดชอบใช่ไม่ใช่พี่น้อง รับผิดชอบต่อประชาชนทุกคน ไม่ใช่มีนายกรัฐมนตรีที่สร้างภาพเหมือนอย่างที่เขาพูดกันมาพูดทำไมว่าถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลจะทำโน่นทำแบบนี้แล้ว2 ปีกว่า มึงทำอะไรอยู่วะ หรือว่ามัวแต่ประแป้งแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลา พี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้ <coughs> เราจะเห็นได้ชัด ว่าการเมืองระบอบปัจจุบันคือประชาธิปไตย4 วินาทีจริงๆมันไม่เคยสนใจสิทธิ์ของเราแล้วมันผิดรูปผิดฝามันผิดรูปผิดฝาตรงไหนก็มันเลือกสสเข้าไปไม่ใช่ทำหน้าที่นิติบัญญัติมันเลือกสสเข้าไปเพื่อยกมือให้มันเป็นนายกเพื่อยกมือให้นโยบายมันผ่าน เคยมีที่ไหนที่ไอ้สสพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคไทยรักไทยที่มันยกมือสวนกับสิ่งที่พรรคมันกำลังเสนอมีไหม ไม่มี ถ้าไม่มีแล้วเราเลือกสส ไปทำมวย มันผิดไปหมด แสดงว่าการเมืองเมืองไทย อำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารมันแยกกันหรือเปล่ามันไม่แยกกันมันเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลามันยกมือในสภามันก็พวกมากลากไป นั่นคือการต่อรองในสภาว่าถ้ายกมือให้คุณคุณต้องให้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ผมถ้าอย่างนั้นเราจะมีสสสัตว์นรกพวกนี้เอาไว้ให้หนักแผ่นดินทำไมพี่น้อง เพราะฉะนั้นการออกเดินทางไปเลือกตั้งครั้งนี้ คือการออกไปเพื่อแสดงสิทธิว่าเราไม่เอาระบบการเมืองแบบสัตว์นรกแบบนี้ด้วยการกาโหวต กาโหวต กาโหวต ทำไมนักการเมืองถึงกลัว vote no เพราะนักการเมืองมันต้องการผูกขาดทางการเมืองพี่น้องเมื่อใดก็ตามถ้ามีการร่างรัฐธรรมนูญพอบอกว่าการเมืองนั้นสามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งใครก็ได้มันจะค้านกันทันทีไอ้คนค้านคือพวกนายทุนและพวกสสเก่าๆทุกคนมันจะบอกไม่ได้ต้องเป็นพรรค ทำไมต้องเป็นพรรคเพราะนั่นคือการลงทุนที่ง่ายที่สุดพี่น้อง ถูกไม่ถูกพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการที่มันเป็นพรรคก็เพราะว่าการกอบโกยจะได้สมบูรณ์แบบ อยู่ในรูปอยู่ในฝาที่มันควบคุมได้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องครับผมถามพี่น้องดู เคยมีไหม ทั้งที่นโยบายรัฐบาลผิดสสหลายคนพูดกับพวกเราเป็นส่วนตัวเขาไม่เห็นด้วย แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะต้องทำตามมติพรรค ถ้าอย่างนั้นเราจะมีพวกคุณเอาไว้ทำไม ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เราก็นั่งแท็กซี่คันไหนก็ได้แล้วก็เลือกแท็กซี่คันนั้นเข้าไปเป็นสสก็ได้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ชัดว่าระบบสสระบบพรรคการเมืองปัจจุบัน มันเป็นระบบที่ทำร้ายและทำลายประเทศไทยจนถึงรากเหง้าเลยพี่น้องครับ เขาบอกว่า <coughs> ระบบ vote no นั้นจากการทำโพลออกมาประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 36% 10 กว่าล้านคนเห็นด้วยว่า vote no แต่คำถามมีอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้10 กว่าล้านคนนั้นออกมาลงคะแนนเสียงแล้ว vote no อย่าไป no โหวต พี่น้องครับ vote no นั้นตรรกะอยู่ที่ไหนผมไม่จำเป็นต้องพูดพี่น้องเข้าใจดีแล้ว แต่เหมือนอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ ผมพูดภาษาพ่อขุนรามสั้นๆแต่พี่น้องเข้าใจดี ว่าพวกมึงเดือดร้อนอะไรกันนักหนาถ้ากูจะ vote no มันหนักกระบาลมึงตรงไหน ใช่ไม่ใช่พี่น้อง แค่นี้เองมันก็ตอบไม่ได้ ก็มีคนรักอภิสิทธิ์มากก็ให้ไปเลือกอภิสิทธิ์สิ ทำไมจะต้องส่งเจิมศักดิ์ปิ่นทองส่งคนโน้นคนนี้ส่งสมณะจ้าออกมา ใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องรู้ใช่ไหมใครสมณะจ้า ผมบอกว่า จากนี้ไปอย่าไปพูดถึงสมณะจ๊ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีราคา ให้สมณะจ๊ะ บ้ากับตัวเองใน Facebook เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพระเล่น Facebook โว้ย พี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นได้ชัด ว่าการวิ่งเต้น ต่อสู้ ระดมความคิดให้ประชาชนเข้าใจคำว่า vote no และอธิบายประชาชนว่าทำไมถึงต้อง vote no นั้น มันทำให้นักการเมืองสัตว์นรกทั้งหลายเดือดร้อนกันไปหมดทั้งที่ไม่ได้หนักกระบาลมันเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังผมมันเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา พี่น้องปวดท้องขี้แล้วจะเข้าไปขี้แล้วมีคนบอกว่ามึงเอาไปทำไมมึงเอาทำไมกูจะเข้าไปขี้มึงเป็นอะไรหรือเปล่า ถูกไม่ถูกพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกนักการเมืองที่มาต่อต้าน vote no รู้ว่าพี่น้องที่เขาจะ vote no เพราะเขาปวดท้องขี้เขามีพวกมึงเนี่ยเป็นขี้ในท้องเขาเขาจะขี้พวกมึงออกมาแล้วชักโครกลงไปมีอะไรหรือเปล่า เอาล่ะพี่น้อง อย่าทรมานคนแก่มากกว่านี้เลย45 นาที50 นาทีแล้วเอามาไล่ดูที่มีใครมามั่ง โอ้โหเยอะจัง พันธมิตรบางคอแหลม พันธมิตรแม่สอดพันธมิตรเสาให้ลาลีโพธารามหนองแคลาลีคนใต้กู้ชาติไปเสียชาติเกิดน่านการบุรีภูเขียว สุราษฎร์ไม่เอาเทพเทือก vote no ข้างหลังนั้นมองไม่เห็นพันธมิตรสมุทรปราการพันธมิตรแม่สอดพันธมิตรกำแพงเพชรพันธมิตรของสารอุตรดิตถ์ เพชรบุรีชุมพรอุตรดิตถ์แก่งคอยพันธมิตรชาวปทุมลำปางสิงห์บุรี อุดรธานี <coughs> อีสานก็ vote no เด้อหลายๆเด้อ นั่นพันธมิตรอะไรนะปราจีนบุรีเปล่าข้างหลังนั่นน่ะมองไม่เห็นบอนไก่ชาวบอนไก่ พันธมิตรพิษโลกพันธมิตร สู้เพื่อพระราชา พันธมิตรไหนอีกมีอีก พันธมิตรสมุย พันธมิตรนครชัยศรีพันธมิตรพัทลุง พัทลุงมีเจ้าหนึ่งที่ขายแกงไตปลาอร่อยมาก พันธมิตรที่ไหนอีกมีอีกไหมพันธมิตรภาคเหนือพันธมิตรกรุงเทพ พันธมิตรบางเสร่สัตหีบ เอาขอดูป้ายหน่อยไม่เอานักการเมืองขายชาติยกไปนี่ในกระเบนเข้าคูหากา vote no ชาวนาไทยยากจนเพราะนักการเมืองเลวเข้าคูหากาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน ไม่เอาคนเผาบ้านเผาเมืองคลองเมืองเข้าคูหากาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนไม่เอานักการเมืองตอแหลสร้างภาพเข้าคูหากาไม่เอาช่องลงคะแนน